สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราอยู่ในช่องพระดีราคาถูกอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับพี่ๆวันนี้น้องมีทั้งหมด 48 รายการมานำเสนอนะครับพี่ๆเป็นโปรโมชั่นด้วยนะครับพี่ๆเนาะเป็นซื้อ 2 แถม 1 นะครับพี่ๆเนาะวันนี้ ก็เราจะมาเริ่มจากรายการแรกก่อนเลยนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้น้องจะไปไวๆเลยนะครับพี่ๆเนาะ นี่นะครับพี่แต่น้องจะซูมให้ดู อันนี้จะเป็นรายการที่1นะครับพี่ๆเนาะรายการที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ นี่นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการที่1นะครับวันนี้น้องจะไปแบบไวๆเลยเนาะเพราะว่าเรามีทั้งหมด48รายการนะครับพี่ๆเนาะ นี่นะครับพี่เนาะนี่จะเป็นรายการที่1นะครับพี่ โปรโมชั่นนะครับพี่เนาะซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะ โปรโมชั่นปีใหม่นะครับพี่เนาะ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับพี่ นี่นะครับองค์ละ100 บาทครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ อันนี้จะเป็นรายการที่2นะครับพี่เนาะ นี่เลยครับ ต่อมานะครับ เป็นรายการที่3นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ เป็นรายการที่3แล้วนะครับพี่เนาะ ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่เนาะว่าชอบตรงไหนกันบ้างเนาะเรามีโปรโมชั่นนะครับพี่เนาะซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะซื้อ2แถม1องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับอันนี้จะเป็นรายการที่3นะครับพี่เนาะ ต่อไปนะครับพี่เนาะเป็นรายการที่4นะครับ นี่นะครับพี่อันนี้จะเป็นรายการที่4อันนี้เดี๋ยวน้องขออนุญาต โฟกัสแล้วก่อนเนาะองค์มันเล็กมาก นี่นะครับพี่เนาะอันนี้จะเป็นรายการที่4นะครับพี่ องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับอันนี้จะเป็นรายการที่4เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่เนาะ พี่ท่านไหนสนใจก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ ต่อมานะครับพี่เนาะเป็นรายการที่5อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับพี่เนาะเป็นรายการที่5นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับพี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะวันนี้นะครับ นี่นะครับพี่เนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1ต้อนรับปีใหม่นะครับพี่เนาะ ต่อไปนะครับพี่เนาะ เป็นรายการที่ 6 นะครับพี่ๆนี่เหมือนจะเป็นปิดตานะครับ ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่ๆเนาะว่าชอบตรงไหนกันบ้างนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่ 6 เป็นปิดตานะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับ ต่อมารายการที่ 7 นะครับพี่น้องรายการที่ 7 นี่นะครับพี่ๆเนาะรายการที่ 7ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่ๆเนาะว่าชอบอะไรกันบ้างเนาะ พี่ๆท่านไหนชอบก็สามารถสแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะหรือว่าทัก ID ไลน์หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับพี่ๆเนาะองค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่ๆเนาะมีบริการเก็บเงินปลายทาง โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่ๆต่อไปนะครับ นี่นะครับพี่ๆ เป็นรายการที่7รายการที่8นะครับพี่เนาะรายการที่8แล้ว นี่นะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่8องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่ๆเนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ พี่ๆท่านไหนชอบก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นรายการที่8แล้วนะครับพี่ๆ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับ นี่นะครับพี่เนาะ เป็นรายการที่9นะครับพี่เนาะรายการที่9แล้วนะครับต่อไปก็เป็นรายการที่9เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่9องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาทนะครับพี่เนาะ5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการที่9นะครับพี่ๆเนาะ มาไวไปไวนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ น้องมีทั้งหมด48รายการนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับ ต่อมานะครับพี่ๆรายการที่10นะครับ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นนางกวักไหม ใช่ไหมครับพี่เนาะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับพี่เนาะ ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่เนาะว่าชอบองค์ไหนกันบ้างเนาะ องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะ พระดีราคาถูกแต่ต้องที่ช่องเราเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับเป็นรายการที่10ต่อไปนะครับพี่เนาะเป็นรายการที่11นะครับ นี่เลยครับพี่ๆรายการที่11โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะต้อนรับปีใหม่นะครับพี่เนาะ พี่ๆถ้าสนใจก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่เนาะช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะ นี่จะเป็นรายการที่11นะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับ ต่อมารายการที่12นะครับพี่ๆรายการที่12นี่ครับพี่ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆเนาะเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับพี่เนาะองค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ นี่เลยนะครับ เป็นรายการที่12ต่อไปนะครับรายการที่13นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่รายการที่13นี่เหมือนจะเป็นล็อกเก็ตเนาะพี่นะล็อกเก็ต นี่นะครับพี่รายการที่13นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องรายการที่13นะครับ ต่อมานะครับพี่ๆรายการที่14มันจะเป็นเต่านะครับพี่เนาะเป็นเต่า นี่นะครับเราเป็นเต่าเนาะองค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่ครับเป็นเต่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับพี่เป็นเต่า ต่อไปนะครับพี่น้องรายการที่15รายการที่15นะครับ รายการที่15เนาะ นี่เลยครับพี่รายการที่15องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1เท่านั้นนะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับ ต่อมารายการที่16นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ รายการที่16ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่เนาะรายการที่16มาไวไปไวนะครับพี่เนาะวันนี้ ประมาณนี้นะครับพี่น้องรายการที่16นะครับองค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่ ต่อมาเป็นรายการที่17นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ๆเป็นรายการที่17นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับรายการที่17ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับพี่เนาะเป็นรายการที่18นี่นะครับพี่รายการที่18แล้วนะครับพี่เนาะ พี่ๆท่านไหนชอบตรงไหนก็อย่าลืมสแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่เนาะช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะองค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะต้อนรับปีใหม่นะครับ ต่อมารายการที่19แล้วนะครับพี่เนาะ รายการที่19นี่นะครับพี่เนาะเป็นรายการที่19องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่เนาะ100 บาททุกองค์เลยนะครับพี่เนาะ ซื้อ2แถม1เท่านั้นนะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่20นะครับพี่ ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่น้องว่าชอบองค์ไหนกันบ้าง เป็นรายการที่20นะครับเนาะ นี่เลยนะครับพี่รายการที่20ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่20เนาะ นี่จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่ นี่นะครับ ต่อมานะครับพี่รายการที่21แล้วนะครับพี่ รายการที่21นี่นะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่21นะครับ องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆเนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1พี่ๆท่านไหนสนใจก็สแกน QR code หรือว่าโทรมาที่ ID Line นะครับ หรือว่ามาที่ ID Line นะครับพี่เนาะหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรนะครับพี่เนาะ ต่อมานะครับพี่เนาะเป็นรายการนี้ นี่นะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับพี่เนาะ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนข้างๆเนาะ นี่นะครับพี่เนาะก็เป็นรายการที่22นะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่22นี่นะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ๆองค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทาง โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1นี่นะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายการที่23นะครับพี่ๆเนาะ ต่อไปเป็นรายการที่24นะครับพี่ๆ นี่นะครับรายการที่24ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านข้างด้านหน้านะครับพี่เนาะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่ๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่24นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่25แล้วนะครับพี่เนาะ25แล้วนะ รายการที่15นะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการที่25นะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทาง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่16นะครับพี่ๆ นี่นะครับเดี๋ยวน้องจะโฟกัสกันเนาะ นี่เลยนี่เป็นรายการที่16นะครับ น้องจะให้ซูมดูใกล้ๆเลยนี่นะครับรายการที่26นะครับพี่ๆเนาะองค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆเนาะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1เท่านั้นนะครับพี่ๆเนาะ ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะพระดีราคาถูกต้องที่ช่องเราเท่านั้นเลย ต่อมารายการที่27นะครับ27นี่นะครับรายการที่27แล้วเนาะ องค์ละ100 บาทค่าส่ง50 บาทนะครับพี่ๆเนาะ5องค์ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆเนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่ๆเนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับ รายการที่8ครับ นี่ครับพี่รายการที่18ข้างแล้วก็ด้านหลังเนาะ ด้านข้างนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนก้น ด้านหน้าครับพี่ด้านหน้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่18 29ครับพี่29นี่นะครับด้านหน้าเนาะ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้าง ส่วนก้นนะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับพี่เนาะค่าส่ง50 บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่เนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1รายการที่30ครับพี่ หน้านะครับด้านหน้านะครับพี่เนาะ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับพี่ ด้านข้างนะครับ ส่วนก้น นี่นะครับพี่เนาะช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะต้อนรับปีใหม่ รายการที่31ครับ นี่นะครับพี่ ด้านหน้านะครับ ข้าง หลังนะครับพี่เนาะน้องขอซูมกล้องออกก่อนเนาะ นี่นะครับพี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรายการที่31นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับพี่เนาะ เป็นรายการที่32นะครับพี่เนาะ32ด้านหน้านะครับพี่เนาะ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาท ค่าส่ง50 บาท 5 องค์ส่งฟรีนะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่นะครับ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ รายการที่33นะครับพี่33นี่นะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะ ค่าส่ง50 บาท 5 องค์ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านข้างนะครับพี่เนาะ น้องขออนุญาตซูมนี่นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังนะครับพี่เนาะ เป็นด้านหลัง ด้านหลังนะครับพี่เนาะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้านะครับ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1เท่านั้นนะครับพี่เนาะ ซื้อ2แถม1นี่นะครับพี่เนาะ ซื้อ2แถม1นะครับ องค์ละ100 บาทเลยนะครับพี่เนาะ34ครับ รายการที่34นี่นะครับพี่ จะเป็นประมาณนี้เลยครับ รายการที่34องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะ ค่าส่ง50 บาท 5 องค์ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ นี่นะครับพี่เนาะ รายการที่34โปรโมชั่นซื้อ2แถม1เท่านั้นนะครับพี่เนาะ ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่เนาะว่าชอบอะไรกันบ้าง35ครับ รายการที่35นี่เลยนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างครับพี่ แล้วก็จะเป็นส่วนด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ส่วนก้น ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาท ค่าส่ง50 บาท 5 องค์ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นี่นะครับ ต่อมารายการที่36นะครับพี่เนาะ36นี่เลยครับ ด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านข้างนะครับพี่เนาะ ด้านข้างครับ ด้านหลัง แล้วก็จะเป็นด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่เนาะ ส่วนก้น นี่นะครับ ต่อไป 37 นะครับพี่เนาะ37 นี่นะครับ ด้านหน้านะครับพี่เนาะ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับพี่ องค์ละ100 บาท ค่าส่ง 50 บาท 5 องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับพี่เนาะ ซื้อ 2 แถม 1 นะครับ โปรโมชั่น 38 นะครับพี่เนาะ รายการที่ 38 นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับพี่ๆเนาะ องค์ละ100 บาทนะครับพี่ๆเนาะ ค่าส่ง 50 บาท 5 องค์ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับพี่เนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อมานะครับพี่เนาะ รายการที่ 39 นะครับพี่เนาะ39 นี่นะครับพี่เนาะ39 ด้านหน้านะครับพี่ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับพี่เนาะ ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาทนะครับพี่เนาะ ค่าส่ง 50 บาท 5 องค์ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 นี่นะครับ 40 นะครับ ต่อไปรายการที่ 40 นี่นะครับพี่เนาะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้าง หลัง ข้างนะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายการที่ 40 นี่นะครับพี่เนาะก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปรายการที่ 41 นะครับ 41 นี่นะครับที่ 41 ด้านหน้า ด้านข้างครับ ด้านหลัง ด้านข้าง นี่นะครับ องค์ละ100 บาท ค่าส่ง 50 บาท 5 องค์ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ดูว่าชอบกันเลยนะครับพี่น้องว่าชอบอันไหนกันบ้าง 42 นี่นะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับพี่เนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นส่วนก้น นี่นะครับพี่ 43 ครับพี่ ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาท ค่าส่ง 50 บาท 5 องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับพี่เนาะ องค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 44 ครับพี่ นี่นะครับ 44 องค์ละ100 บาท ค่าส่ง 50 บาท 5 องค์ส่งฟรีนะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับ ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่เนาะ พระดีราคาถูกนะต้องที่ช่องเราเท่านั้นเลยนะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับพี่เนาะรายการที่ 44 45ครับพี่ๆ45นี่นะครับพี่เนาะพี่ๆท่านสนใจก็สแกนมาที่ QR code ได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ รายการที่45นะครับด้านหน้า ด้านข้างนะครับพี่เนาะ ด้านหลัง ด้านข้างแล้วก็จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่ๆเนาะ องค์ละ100บาทเท่านั้นนะครับพี่เนาะค่าส่ง50บาท5องค์ส่งฟรี46ครับพี่46 46แล้วนะครับพี่เนาะเหลืออีก2รายการก็จะปิดจบแล้วเนาะ ด้านหน้านะครับพี่เนาะด้านข้าง ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับพี่เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนก้นนะครับ นี่นะครับพี่เนาะองค์ละ100บาทค่าส่ง50บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่47ครับพี่ ด้านหน้านะครับพี่เนาะ ด้านข้าง แล้วก็จะเป็นด้านหลังนะครับ องค์ละ100บาทเท่านั้นนะครับพี่องค์ละ100บาทเท่านั้นนะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับองค์ละ100บาทเท่านั้นเนาะโปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยครับ และองค์สุดท้ายนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยนะครับพี่เนาะ ด้านหน้านะครับพี่เนาะ องค์ละ100บาทนะครับพี่เนาะค่าส่ง50บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะซื้อ2แถม1นะครับพี่เนาะโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับพี่เนาะ นี่เลยนะครับพี่ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ นี่นะครับพี่เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับน้องมีมานำเสนอ48องค์นะครับพี่เนาะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมสแกน QR code หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร 0828807879 ได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ องค์ละ100บาทเท่านั้นนะครับพี่เนาะค่าส่ง50บาท5องค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1ครับพี่เนาะซื้อ2แถม1นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่เนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่เนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่เนาะก็สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพี่เนาะสวัสดีครับพี่ๆ